ครับลงเวทีแล้วครับอยู่ม.ราชภัฏจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมกับงานฉลอง 20 ปีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์พร้อมทั้งมื้อสำคัญก็คือวัน อิหยังก่อวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas บ้านเฮานี่ก็ มีส่วนร่วมในทุกๆอันอีหลีเดะเนาะคันว่าเขาเจ้าตรุษจีนว่าซั้นก็ตรุษจีนนำเพิ่น คันว่าเขาเจ้าคริสต์มาสก็คริสต์มาสนำเพิ่น อย่าลืมเอาบุญเข้าสากเด้อ <chuckles> บุญเราน่ะบุญเข้าสาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเดะ มันก็เป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์แล้วสิ่งที่มันดีอะเนาะ เข้าร่วมได้นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนอีสานไปได้ทุกหม้องทุกบ่อนไปไสก็บ่ตายเพราะว่า รู้จักการ อยู่ร่วมสังคม <chuckles> เพิ่นว่า Merry Christmas ผมก็โพสต์บ่เป็นดอกผมย้าน มันบ่คือนะ แต่ก็เห็นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราอยู่ในสังคมเนาะเดี๋ยวนี้มันก็เชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมมันก็ เขาเอิ้นว่า มันเชื่อมเข้าหากันหมดแล้วเพราะมันเป็นยุคใหม่ยุค social เราก็เห็นได้กว้างได้ไกลขึ้น นะครับบ่แม่นเรื่องเสียหายดีแล้วล่ะครับพี่น้องอันใดมีความสุขเฮ็ดไปโลดอย่าไปคิดหยังหลายเถาะคือจั่งหมู่ข้อยเนี่ย ค่ำมาแลงมาก็แต่งหน้าทาปากจักว่าแม่นอิหยัง บ้านเมืองเขาเจ้าหลับเขาเจ้านอนเจ้าของ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเอาแป้งมาโพะหน้า <chuckles> จักแม่นบุญรึแม่นกรรมบ่จัก นี่แหล้วยากสั่วสิแล้วสั่วสิทั่วสั่วสิได้ไปได้มาเพื่อสิได้เงินเพิ่นห่าลางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ยจักแม่นขี้ถูกปล่องเนาะว่าซั้นโอ๊ยมาขี้แหน่ หมู่เจ้ามาเฮ็ดแหน่เอ้าเต็นท์นี่คือขาดไวแท้ เอ้า กัญญา เต็นท์คือขาดไวแท้ ป๊าดบ่ทันได้ฮอดมุ้มปีใหม่อยู่
มันเหมือนมันบางกว่าอันที่แล้วครับพอดึงมุมอ่ะดึงมุมมันขาดครับมันขาดที่มุมอ่ะมันขาดตาม
โอ้ย หยิบได้บ่ซ่อมได้บ่นี่ ลองเบิ่งให้แหน่
เอาเวลาดึงมุมครับเวลาดึงมุม
ป๊าดนี่เห็นบ่พี่น้องหมื่นกว่าบาท จักอันละสามเต็นท์ซื่อๆนี่สั่งใหม่นี่เป็นเงินปีละแสนโอ้ยอย่าให้มันขาดเร็วปานนี้เถาะ ปะเฮาปะ ไปต่อครับมื้อแลงอยู่งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับงานดอกลำดวนนะฮะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีเอกลักษณ์หลายๆอย่างเสื้อผ้ากันนะครับมื้อนี้เราไปเลาะเบิ่งผ้าไหมเนาะ เข้างานตะเวนเราไปเบิ่งผ้าไหมศรีสะเกษงาน กาชาดศรีสะเกษเด้อครับเอาเวทีไปตั้งพร้อมไปกันหมดวงครับเล่นแบบเต็มวงเลยตั้งแต่2เอาพี่น้องไป standby แต่2 ทุ่มพู้นล่ะ นะครับมันจั่งบ่ได้พลาดทุกๆรายการแสดงพี่น้องศรีสะเกษรักใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับผม